เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Last Island มาก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟเซิร์ฟคูณล้านนะเออมันเป็นเซิร์ฟหาของง่ายนั่นเองครับทุกคน ผมก็จะมาเพื่อ raid เลยวันนี้เนี่ย มันก็ไม่ยุ่งกับอะไรเลยครับ มาเข้าเกมปุ๊บเนี่ยก็สร้างบ้านไปเลยนะ แล้วก็ไปหา raid บ้านนะครับอ่าก่อนที่เราจะ raid บ้านเนี่ยผมก็ต้องมีพวกดินปืนก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไปหาของแล้วก็ไปเผากันครับ เอ๊ นี่เราก็อัพโต๊ะเป็นโต๊ะสูงครับ มันก็สามารถจะ craft ระเบิดได้นั่นเองโอเคตอนนี้ผมก็อยู่แถวกับโซนหิมะครับ หวังว่าไม่น่ามีคนมานะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้องแคมป์แถวๆนี้ก่อน เพราะว่าระเบิดยังไม่มี ผมก็ขอทำระเบิดก่อนแล้วกันครับทุกคน ตอนนี้ผมก็วางเตาไปเรียบร้อยครับ ก็เป็นเตาใหญ่นั่นเองนะ หลายเตาเลยครับ บอกเลยว่าเราเผาได้ชิวๆ นี่เผาไม้ เพราะว่าเราจะเอาถ่านครับโอเค อันนี้มันก็น่าจะเผาไวด้วยนะ แป๊บเดียวผมว่าผมก็น่าจะเรดบ้านได้แล้วแหละ แล้วก็เผาของไปเรื่อยๆเลยครับ นี่กำมะถัน อันนี้เป็นเหล็กไฮแล้วกันครับ เออ เรียบร้อยครับทุกคน มาดูดิ เยอะปะ บอกเลยครับว่าเตานี่มีเป็นแถวเลย เดี๋ยวเราก็รอแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จนกว่ามันจะเผาได้แบบดินปืนอย่างเยอะนะ แล้วก็ค่อยคราฟแล้วก็ไปหาเรดบ้านกันเลย อันนี้ก็ขอแคมป์แถวๆนี้ก่อน เซิร์ฟนี้มันก็ปลดล็อกของให้แบบเรา craft ได้เลยนะ บอกเลยครับว่าสบายแน่ มาก็รอไปครับ เฮ้ย ทุกคนครับ แต่นี่มันมีรถมาว่ะ เอาเลยไง มันจอดด้วยตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านเตานะ โอ้โห กำลังคราฟของเพลินๆ เฮ้ย โอ้โห ดูดิ มันทำลายเตาผมด้วยครับ ข้างนอกอะเป็นเตาเล็กนะ เกินไป เดี๋ยวผมก็จะแอบเนียนๆนะครับ รอมันเข้ามาเดี๋ยวผมก็จะยิงให้ดู เนียนไปครับ เนียนไปครับ ไม่รู้ว่ามันจะเรดตามประตูหรือเปล่า ไหนวะ เอาเฮ้ย มันเจาะตรงนั้นครับ กลางบ้านผมเลยวะ ลงมาดิ อ้าว อะไรวะ เอ้ามันไปว่ะทุกคน โอ้โห ไปนู่นเลย มาดิ เรียบร้อยครับทุกคน ไปละ โอ้โห นึกว่าจะดักยิงในบ้านสักหน่อย มันไม่ลงว่ะ เจาะปุ๊บนี่ไปเลย ผมว่า มันน่าจะรวยนะ รวยเอาเรื่องอ่ะ ขนาดเจาะเจอเตาเนี่ยยังไม่เก็บของเลย มาแล้วก็คราฟของต่อแล้วกันครับ ตอนนี้ผมก็ คราฟดินปืนยังไม่เสร็จเลย เราจะคราฟสักไดร้อยลูก แล้วก็เป็นระเบิดน้ำมันก่อนนะ แล้วก็ ไปหาเจาะบ้านคนเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันมาทำบ้านเราเป็นรูแล้วก็จากไป เกินไป แอบแถวๆนี้แป๊บครับผมว่ามันจะมานะ โอ้โห น่าจะไปแล้วแหละ มาแล้วก็ คราฟของต่อแล้วกันนะครับทุกคน อดยิงคนให้ดูเลย มันมาถึงที่แล้วเนี่ย โอ้โห อัพบ้านไปครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะเรทแล้วนะ บ้านนี้สวย เอ๊ะ มีคนเรทยังวะเนี่ย ป้อมไม่ทำงานวะ เดี๋ยวขอวนดูก่อน เพราะว่าบ้านมันยังไม่มีคนเรท เออ ยังไม่น่าโดนนะ กำแพงยังไม่เป็นรูเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เจาะเลยแล้วกันครับทุกคน โอ้ เหลือครึ่ง มันใช้กี่ลูกวะเนี่ย มา ทำไมป้อมมันไม่ทำงานวะ เฮ้ย เสียงเตายังอยู่ครับ แสดงว่าบ้านนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ แล้วทำไมมันไม่เปิดป้อม เอ้า ขึ้นดิวะ เฮ้ย โอ้โห นั่นเป็นไรวะเนี่ย บั๊กหรือ นี่ไง ตกใจหมดเลยครับทุกคน ขึ้นบันไดจนบั๊กเลย เกมเป็นไรวะเนี่ย แล้วก็ขอดูก่อนครับ โอเค ไม่น่ามีป้อม เดี๋ยวเราเจาะบนเลยแล้วกันครับทุกคน มันก็สามารถเข้าบ้านได้ทีเดียวเลยนะ ถ้าเราเจาะบนเนี่ย นี่ มันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ลูกกับใดนะ โอเค ผมแปะไปกี่ลูกแล้วเมื่อกี้ สิบลูกอ่ะ อีกลูกหนึ่งครับ มาดูกันครับว่ามันจะรวยหรือเปล่า เออ มีเตา โอเค ป้อมซองยังติดอยู่ครับทุกคน ตรงนี้มีกล่อง แล้วตู้บิวมันอยู่ไหนวะ เอ้ย เจอแล้วครับ แล้วก็เจาะเลย ง่ายๆว่ะบ้านหลังนี้เนี่ย ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็เป็นของเราเรียบร้อย แล้วผมก็ขอเลือกเตียงก่อนนะครับ ผมว่ามันยังอยู่ในเซิร์ฟนี้นะ เฮ้ย เครื่องปั่นไฟมันก็มีนะ โอ้โห มันไม่เชื่อมนี่ว่า นี่ เชื่อมต่อสิไอ้หนุ่ม ว่าแล้วทำไมป้อมมันไม่ติดนะ อันนี้เป็นป้อมไฟเลยครับ นี่ โดนแบบไฟช็อตเลยนะ ดูดิ โคตรแรงบอกให้ ขนาดเลือดเต็มเนี่ยยัง ยังล้มตายเลยครับ แล้วก็เชื่อมอีกป้อม โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ลองดูห้องนี้ครับ ปั๊บ โอ้ ตรงนี้เป็นเตาใหญ่ครับ นึกว่าอะไรมันสร้างสูงแบบนั้นอะของในบิวก็ตามนี้เลย ตอนนี้ผมก็อยากได้พวกผงขาวอ่ะ เพราะว่าผมจะทำลูกบ้องนะ แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ แบบผงขาวเยอะๆอะ เล็ดบ้านปุ๊บเจอเป็นพันพวกนี้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ผมว่าผมก็ต้องคราฟเอาแล้วแหละ มันคราฟนานด้วยไง ไปเราก็ลองไปดูของในกล่องครับ ผมยังไม่ดูเลย กล่องล็อกด้วย อันนี้เป็นพวกแร่ครับ อาหาร จะคุ้มไหมเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย ระเบิดน้ำมัน โอ้โห ดินปืนห้าสิบ จนเกิน เก็บมาหมดเลยครับ ตอนนี้เนี่ย บอดี้ เอ เค ก็เอาอะ อันนี้เป็นกระสุนปืนครับ โอ้ น้ำมันเยอะครับทุกคน เอาสักแถวนึงแล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวนี้เนี่ยเกมมันแหลกจริงครับ ดูดิ ตอนที่ผมรื้อถอนกล่องอ่ะ มันแหลกเลยครับ เป็นหน่วงหน่วงหน่วงเลยนะ โอ้โห เกินไป เกมมันเป็นไรวะเนี่ย ดูดิ โอ้โห เครื่องผมไม่ได้กากขนาดนั้น กล่องสุดท้าย เป็นปืนครับทุกคน เอ็ม โฟร์ แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิด ไม่มีแม่บ้องว่ะ ก็พอได้อยู่ครับสำหรับของเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็กลับกันก่อนนะครับทุกคน ไป ตามนี้เลยสำหรับบ้านนี้ เราก็กลับไปครับลูกบ้องครับ แล้วก็เอาไม้บ้องไปเรทนะ มันก็สามารถจะเจาะบ้านใหญ่ได้นะ ตอนนี้ผมก็ออกล่า airdrop ครับ มันก็ได้เป็นแม่บ้องเป็นของดีๆพวกนี้นะ ตอนนี้ผมก็เจอบ้านเรียบร้อยเลยครับ ก็เป็นบ้านใหม่อะวะ ทำไมเมื่อกี้เหมือนกับยังไม่เห็นเลยครับ เป็นบ้านเหล็กไฮล้วนด้วย ใครกันนี่โคตรรวย แล้วก็ขอเข้าไปใกล้ๆครับ น่าจะเป็นบ้านใหม่เลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมมาวิ่งแถวนี้ยังไม่เห็นเลยนะ มันสร้างโคตรไวเลยว่ะ แป๊บเดียวบ้านหลังใหญ่โตเลย หายหมดเลยครับ ยังไม่น่าโดนเรทนะครับ เพราะว่า กำแพงบ้านมันเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะ มาเอาเป็นว่าที่เราก็เจาะเลย นี่ ตอนนี้ผมก็ยิงกับลูกบ้องสีแดงนะ มันก็จะเจาะง่ายกว่าเดิมนิดนึง โอเคมีป้อม เอ เค ด้วยครับ ลูกกระสุนมันมีหรือเปล่า ขอเข้าไปใกล้ๆครับ เอ้ย <laughs> ป้อมยังอยู่ดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ เรทให้สุดเลยครับไหนๆผมก็เจาะมาละ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยเอาเรื่องอยู่ครับ นี่ ขออัพตรงนี้ด้วยเดี๋ยวป้อมมันจะยิงเรา ยิงป้อมกันก่อนครับ โดนไปดิ เรียบร้อยครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมีป้อมอีกเปล่าเฮ้ย โอ้โห มีตามประตูเลยครับป้อมเนี่ย ผมก็เจาะประตูเลยครับมันก็จะจะพังป้อมไปด้วยนะ เฮ้ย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  นี่นี่ ป้อมนี้เฮาจัดเลย คนอยู่ไกลก็ยิงนะ ปั๊มยาแป๊บครับว่าผมก็สาหัสนะ โอ้โหลูกบ้องเราเหลือที่สิบลูกครับ จะเร็ดจบป้าวันนี้เพิ่งเจาะไปไม่กี่ประตูเอง โอ้ เอาว่ะ เราอ้อมไปดูหลังบ้านก่อนนะครับ หน้าบ้านก็ประมาณนี้เลย โอ้ เกินไป ป้อมเยอะเกิน ใจหายวูบเลยเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะตาย โอ้ โอ้ โหดเกินครับทุกคนผมว่า ผมน่าจะเรดบ้านนี้ทางประตูเลยครับเพราะว่าถ้าถ้าไปนอกบ้านเนี่ยไม่ได้แน่นอน ป้อมอย่างเยอะ มีรอบบ้านเลย มาดิ มาดิ เออ ห้าวนักหรอป้อมเนี่ย อันนี้ผมก็เจอเป็นเตียงมันครับแล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้า อ่ามีตัวนอนด้วยครับ แล้วก็มีป้อมเห็นป่ะมันจะมีหัวโผล่นิดนึง เป็นไงนอนไม่เนียนก็แบบนี้แหละ ลูกบ้องเหลือที่เจ็ดลูก ซี โฟร์ อีกสาม น่าจะได้นะครับ เพราะว่าผนังเหล็กไฮถ้าแบบว่าลูกบ้องทั่วไปมันก็อยู่ที่สิบสองนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำลายป้อมมันก่อนครับ มาดิ ห้าวนักหราป้อมเนี่ย เออ พังไปดิ เฮ้ย เสียงป้อมแถวบ้านว่ะ ใครมันเรดบ้านแถวนี้วะเนี่ย เราเจาะต่อเลยครับ ยาวๆบอกเลย อ่า ตอนนี้ลูกบ้องเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ก็เหลือแค่ซีโฟสามลูกนะ มันก็น่าจะแตกอยู่ครับ โอเค อีกประมาณสักสองลูก พังแน่นอน เทสก่อนลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งครับ หวังว่ามันมีบิวนะ โอ้โห มีบิวปะ นั่นไง แจ็คพอตเลยครับ บิวอยู่ตรงนี้พอดี โอเค บ้านหลังนี้ก็ยึดมาเรียบร้อย จะดูกันครับว่าบ้านเหล็กคายล้วนแบบนี้เนี่ย ในเซิร์ฟคูณล้านมันจะรวยหรือเปล่า ผมก็ขอปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีคนมา นี่ เอาเหล็กไปเลย มี เอ็ม โฟร์ ครับ โอ้ ทำไมกระสุนมันเยอะจังวะ บ้านแอดมินหรือ ของเยอะเกิน มีชิปไฟห้าร้อย ก็เยอะอยู่ครับทุกคน โอเค อันนี้ก็เป็นของในบิวกับ โอ้เหล็กใครมันเยอะนะ เกินไป บ้านเด็กแอดเปล่าวะเนี่ย มีพวกปืนนะครับผมก็ โอ้โห ดูกระสุนครับ เก้าเก้าเก้า ผมว่าไม่น่าใช่คนทั่วไปเลยครับ มันจะมีกระสุนเยอะขนาดนี้ได้ไง มันคราฟนานนะเว้ย โอ้โห น่าจะเป็นบ้านเด็กเด็กแอดเปล่าวะ ไม่รู้อะ ของเยอะอยู่นะ เป็นพวกปืนนะครับ แต่ว่าพวกแร่นี่ไม่เจอเลย อะไรกันนี่บ้านหลังนี้ ตามนี้ครับ โอ้โห ปืน อยากเจอระเบิด ตอนนี้ผมอยากเจอแบบลูกบ้องอะ ถ้าเป็นบ้านเด็กแอดเนี่ย ลูกบ้องสัก เก้าเก้าเก้า เออ เราจะได้รวย รื้อไว้เลยครับ อ๋อ ตามนี้ครับทุกคน ของก็ไม่มีนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบบ้านเด็กแอดว่ะ มันมาสร้างเล่นๆนะ ดูของในตู้ นี่ตัวเสื้อผ้า ไม่มีอะไรเลย อะไรกันเนี่ย จบเลยครับ บ้านหลังนี้ เราก็ลองขึ้นไปดูชั้นสองพวกนี้ครับ ผมว่ามันจะมีชั้น ชั้นของอีกนะ ลองขึ้นไปดูครับ โอ้โห ชั้นสองก็ตามนี้เลยครับ โล่งๆ โอ้โห ชั้นสามก็เหมือนกันครับ จบแล้วครับบ้านหลังนี้ นี่ครับ เป็นบ้านเปล่าๆนะ แต่ว่ามันสร้างโคตรใหญ่เป็นบ้านเหล็กไข่อ่ะ โอ้โห มา ทีนี้ผมก็รื้อบ้านนี่ครับ ผมว่ามันจะมีแบบของแอบอยู่ในห้องนะ มันก็จะตกหล่นลงมาเลย ปั๊บ โอ้โห ไม่มีเลยครับทุกคน เอ้า ฮอมา นี่ครับ ตอนนี้มีฮอบอทมาเยี่ยมครับทุกคน โอ้ย มาตรงจังหวะพอดีเลย อยู่ไหน เดี๋ยวขอคอสักหน่อย สร้างพื้นดีกว่า ที่ผมยิงปุ๊บเนี่ย มันจะยิงผมนะ นี่ แลกๆกันเลย มาดิ แลกๆกันเลย เออ แลกๆกันเลย มาดิ ไปแล้วว่ะ มาเดี๋ยวเราก็ค่อยยิงแล้วกันนะสำหรับฮอเนี่ย ก็บ้านที่เราเรทก็ถือว่าเกลือครับ สองบ้านเลย ไม่เห็นจะแบบของดีเลยนะ อุตส่าห์เจาะบ้านดีๆแล้วเนี่ย เซ็งเลยครับทุกคน โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาเล่นในเซิร์ฟคูณล้านนะ ไปหา raid บ้านนะ แต่ว่าไม่เจอบ้านแบบว่ารวยๆเลยนะ raid ไปปุ๊บเนี่ยเจอแต่ของเกลือๆครับ ก็ตามนั้นเลย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye ครับผม